โลลิป๊อปหลิงหลิง เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสปอน
สปอน
สปอน
เซอร์
เซอร์ขอขอบคุณ
เซอร์
Lollipop หลิงหลิงช็อปผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
จากภายในสู่ภายนอก
ใช่แล้ว ฮะสวยแน่นอนนะฮะ
ใช่สวยจากภายในสู่ภายนอก
เขามีวิตามิน A B C D E ด้วย
ถึง Z เลยก็ว่าได้
มีครบทุกอย่างแล้วก็จะมีครีมต่างๆนานา
ใช่เป็นพวกสกินแคร์อย่างนี้
ของแท้จากญี่ปุ่นและเกาหลีนะ
ใช่
คุณเข้าไปได้เลยนะฮะ ที่ Facebook Instagram Shopee Line
ที่ Facebook Shopee แล้วก็ Line แอด
แอดพิมพ์คำเดียวเลยว่า
ที่ lollipop หลิงหลิงจ้า
จัดไปเลยจ้า
ขอขอบคุณเอศักดาคมครับ
อยากจะได้เครื่องรางของขลังเนี่ยต้องนึกถึง A เลย พี่เอศักดาคมของเรา เขา
ใช่
ร่วมลากับ
จะมีประมูลกันแบบว่าแทบทุกวันแล้วก็ได้พระดีด้วย
ดะพระดีช่วงนี้ด้วย
อาจารย์เต้ไปดูบ้างยังไปดูได้ยัง
ดูแล้วเนี่ย
มีอะไรบ้าง
ล่าสุดมีแม่สีดาจันเนี่ย
เนี่ย
เห็นพี่เสกโลโซใส่แหม่
นี่คุณยังไม่ได้จากพี่เอเหรอ
ดีมากอ่ะ
ยังค้าขายหรือว่าแบบใส่เพื่อหนุนดวงด้วยเพราะเป็นขนุนตาย
ครับผม
เธอว่า
พาย
เข้าไปติดตามได้เลยนะที่เพจและ YouTube ช่อง
เอศักดาคม
เอศักดาคมครับผม
ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ออฟฟิศนะฮะให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพพร้อมหันมาทำประกันกันมากขึ้นเลยนะฮะอย่างนี้เลยครับไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายเบี้ยหลักหมื่นให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลถึงหลักล้านด้วยกันว้าว
ดีดี ว้าวฟิตครอบคลุมคุ้มครองครบทั้ง IPD แล้วก็ OPD ไม่ว่าจะ
จริงนะ
admit หรือว่าหาหมอ
ฟิตกับชีวิตได้เต็มที่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลส่วนแรกสามารถใช้จ่ายได้เองก่อนหรือเบิกจากสวัสดิการที่มีอยู่แล้วค่อยเคลมค่ารักษาส่วนเกินจากประกันนี้ซึ่งจะทำให้เบี้ยถูกลงได้อีก
เบี้ยประกันภัยเนี่ยนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 25,000 บาทนะฮะ
ว้าว
พร้อมด้วยบริการครบวงจรอย่าง Healthcare Solution นะฮะสนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศหรือโทร 1124 ได้เลยครับผมดวงวิญญาณทั้ง3ดวงดวงแรกที่มาผู้หญิงผู้ชาย
ทั้ง มาทั้งคู่
มาพร้อมกันทั้งคู่
ตอนนี้2 ปีละ
มา2 ปีแล้วแปลว่าการที่มาอยู่บ้านหลังนี้ทำให้ดวงวิญญาณนี้มาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเกี่ยวกันหรือไม่หรือไปติดมาจากตรงอื่น
ถามว่าเข้าแล้วออกไหมต้องตอบในกรณีว่าถ้าเป็นสิ่งที่มาคุ้มครองมาแบบว่ามีอยู่กับเราที่คอยคุ้มครองเรามาตั้งแต่เล็กอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แนวนี้ จะไม่ใช่การเข้าเลย แต่ถ้าเป็นไปแฝงมาจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้
อันนี้คร่าวๆก่อนนะ
เหมือนแบบเรียนผูกแล้วเรียนแก้ไม่เป็นอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเขามาแล้วเนี่ยแต่เขาออกไม่ได้
ประมาณนั้นก็เหมือนเรียนผูกแล้วแต่เรียนไปไม่ถึงตอนแก้
แต่จริงๆนะถ้าผมมองนะถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพเป็นเจ้าเขามาเนี่ยเขาก็พร้อมไปเมื่อไหร่เขาก็พร้อมได้ถูกไหมแต่สิ่งที่เขาออกไม่ได้เขาอาจจะเป็นอย่างอื่นที่คุณกำลังโดนเขาหลอกอยู่หรือเปล่าจารย์เต้
ถูกต้องใช่
เขาบอกว่าผมไม่ได้หลอกอะไรน้องเขานะ
นี่ใครพูด
พ่อพูด
พ่อขุนพูดผมกำลังคุยกับพ่อขุนใช่ไหม
ใช่
ไม่หลอกน้องแล้วคุณมาคุณพ่อขุน
แต่ก็คือแบบเนี่ยผมก็อยู่กับกิฟบางทีกิฟว่าน้องแบบว่า
กิ๊บคือใครอีกอะ
คือผู้หญิงอีกคน
พี่กิฟ
เอาอีกคนนึง
อีกคนนึงก็คือว่าอย่างเงี้ยแบบชอบด่าชอบว่าแล้วบางทีอ่ะเหมือนคนมันแบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยห้ามกัน
นึง
ในสามสิ่งก่อนที่ว่าอีกดวงวิญญาณจะมาอย่างเงี้ย
คุณอ๊อฟครับ คุณเห็นอะไรบ้าง
ตีจู้แน่นอนหนูมั่นใจว่าใช่
ตีจูเอี้ยอยู่ไหม
อยู่เพิ่งมาเมื่อกี้ด้วยเพราะนั่งในบ้านอยู่ตั้งนานไม่เห็นเจอเลย
มีตีจู้
เพิ่งมาปรากฏเพิ่งมาแบบชัดตอนเมื่อกี้อยู่ตรงข้างตีจู้เลยค่ะ
อยู่ไหน อยู่ข้างตีจู้เลย
แล้วเป็นตีอันนี้ต้องแบบว่าไม่เคยเห็นตีจู้ลักษณะนี้ปกติตีจู้ที่จะเห็นจะเป็นซินแสที่ใส่ชุดขาว
อ่า อ่า
เป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่อันนี้ใส่ชุดเหมือน ขอโทษนะเหมือนที่เคยดูเรื่องผีกองกอยไป
เป็นผีจีน
ที่เป็นแบบมีแบบมีใส่ชุดจีน
ผีกระโดด
ชุดเฝ้าฮ่องเต้อย่างนั้นนะ
โบราณแล้วก็มีใส่หมวกประมาณนั้นน่ะ
ยืนอยู่ไหนออฟ
นี่เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะข้างๆตรงนี้ใช่ใช่คือตัวอยู่ประมาณนี้แล้วก็หัวก็พ้นประตูไปประมาณนี้แล้วก็มีหมวกใส่หมวกเหมือนที่เป็นจุกๆอย่างนี้แล้วก็มีแง่งๆออกไปอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ยืนอยู่นี่เลย ทำไมถึงคิดว่าเป็นตีจู้
เพราะว่า คือมันชัดมากมันถึงเพิ่งมาชัดตอนเมื่อกี้แล้วก็ยืนอยู่ข้างๆด้วยแล้วก็
อ่า
ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือตีจู้ที่แบบว่าเหมือนห่างหายไปนานอ่ะเหมือนแบบกลับมาแล้วแบบรู้สึกดีใจแบบเฮ้ยมีคนแบบ
อ่าฮะ อ่า
จะมาบอกว่ากูอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคตอนนี้เรายังไม่สามารถสื่อสารกับใครได้ถูกไหม
ใช่
ยกเว้น3 สิ่งที่อยู่ในร่างนี้ผมจะยังไม่ถาม3สิ่งในร่างนี้
นอกจากสามคนนั้น
ผมจะหาข้อมูลก่อน คุณน้องครับ อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย
เนี่ยที่ไม่
ห้องครัวเดินขึ้นไปได้เลยค่ะ
ห้องครัวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปโซนของครัวแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม อะไร
ก็มีตีจู้อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อะไรนะ
เขาก็บอกว่าให้เดินขึ้นไป รออยู่ข้างบน
ทางตีจู้บอกว่าเดินขึ้นไปรออยู่ข้างบนเมื่อกี้ตีจู้ทักหนูว่ารออยู่ข้างบน
เขาพูดแค่ว่าชั้นสามอะค่ะหนูเลยคิดว่ารออ้ยู่ข้างบน
โอ
ชั้น3
นั่นล่ะ
บอกเลย เป็นชั้นที่เขาไม่ขึ้นกัน
มันจะเป็นชั้นที่ไม่มีใครอยู่อ่ะ
เหรอไม่อยู่กันเหรอชั้น3
แต่ชั้นสี่ลมเย็นมากลองขึ้นไปดู
อันนี้ผมคุยกับใครเนี่ย
ปู
กู
ปู
ไม่เพราะว่าอยู่ดีๆผมถามชั้น3แต่เธอตอบว่าชั้น4 ลมเย็นมากไง
แต่ว่าปอบยืนอยู่อย่างเงี้ยป้าปอบยืนอยู่อย่างเงี้ย เออป้าปอบยืนอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ตอนไหนอยู่ตรงไหน
ป้าปอบยืนห้างอยู่
อันนี้คุณก็เห็นเหรอ
ป้าปอบอะเห็น ป้าปอบเห็นเป็นภาพคือคุยได้ ใช่แต่พ่อกับแม่เป็นเสียง
นี่
อันนี้ไต่แหละ
ใครไต่
ป้าปอบ
ไต่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
พี่ป๊อปไง
พี่ป๊อปที่เรียกพี่ป๊อปเนี่ย
ก็เรียกพี่ป๊อปไง
ไหนไต่ตรงเนี้ย
อ่ะ
ผมถามคุณนะ
ผีก็กลัวผี
ค่ะ
คุณเห็นป้าป๊อปปีนไหมเมื่อกี้เนี่ย
ต้องบอกว่าเนื่องจากเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่า พี่คนนี้ไม่รู้แหละพี่มาจากไหนไม่รู้แหละแต่ว่า เขาสามารถแสดงให้ใครเห็นเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่น
ใช่เขาจำแรงได้
เขาจะต้องการให้พี่ปูอย่างนี้น้องปูเนี่ยเห็นเป็นแบบนี้
เป็นพี่สองคนก็ได้
เขาก็จะเป็นแปลงมาอย่างนี้ให้ปูเห็นแบบนี้แต่หนูเขาสามารถทำให้หนูเห็นต่างออกไปจากคนนี้ได้ นึกออกปะพี่เจ
คุณเห็นอะไร
ก็เห็นเป็นคนยืนธรรมดาปกติ
ยืนอยู่ไหน
ก็ยืนอยู่ที่แรกที่เขาบอก
ตรงนี้
อืม แต่ว่าคือ
เห็นไหมเห็นเหรอ
รู้สึกดีกว่าค่ะ
อ่า
เออ
ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้น
คือเขาสามารถสมมติว่าเขาต้องการให้ปูเห็นแบบนี้เขาก็จะทำแบบนี้เขาต้องการให้หนูเห็นแค่นี้เขาก็ทำแค่นี้
อืม อืม
ในเวลาเดียวกันนะ
ตอนนี้คุณเห็นเขาเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายหรือเป็นอะไร ตอนนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขาอยู่ไหน
ก็ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
คือมันจะผู้หญิงก็ไม่ใช่เพราะผมสั้นแล้วก็แบบ
เขาไม่แสดงตัวมากกว่า
เออ
ดูเห็นอะไร
หนูเห็นก็เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงยืนอยู่นี่
ใช่ค่ะ
จานเต้เห็นไหม เขาเห็นเป็นผู้หญิงกันหมดแต่ ทางคุณปูจะเห็นแบบ
advanced
advance กว่า
ใช่ใช่ แลบลิ้นยาวลงมาแล้ว
ตอนนี้แลบลิ้นยาวด้วย
ใช่ เหมือนสวม
เพราะเนี้ยยังคุยกับออฟตอนที่ก่อนเริ่มบอกว่า
อ่า อ่า
ถ้า ปล่อยให้เข้าเนี่ย
อ่า
บันเทิงอ่ะ
มาแน่
บันเทิงนะ
อ่าถ้างั้นผมถามงี้ผู้หญิงคนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขามีฤทธิ์ มากเหรอเขาถึงทำอะไรแบบ สามารถแยกการมองเห็นของคนได้ขนาดนี้
คือออฟมองว่าลักษณะเนี้ยมันเหมือนกับ ที่เขาเรียกว่าผีโพงเหรอผีไหมไม่รู้นะ
คือ
คือเหมือนกับคนที่เคยมีวิชาอาคมมาก่อนก่อนที่จะเสียชีวิตเนาะแล้วพอเสียชีวิตก็คือเป็นผีที่มีอาคมอ่ะเออประมาณนั้นน่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ
ก็เลยจะ
นี่เขาพูดอย่างนี้
เหมือน advance มากกว่าผีปกติหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอย่างนี้เขาเรียกผีอะไรอาจารย์เต้
ก็ถ้าทางสายอีสานนะเขาก็เรียกว่าผีโพง
อ่า อ่า
สายเหนือก็อาจจะแบบผีกะผีอะไรอย่างเงี้ยที่มีฤทธิ์
อ่าผีกา
อือฮึ
แต่พวกนี้อาจจะเวลา เขาเรียกว่าผิดครู
อืม
หรือว่ากินตัวอย่างเงี้ย
อ่
อืม
มันก็จะมีอาการอย่างเงี้ยเกิด
า
อืม
ขึ้น
อ่ะถ้างั้นผมถามเขาว่าเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกเหรอหรือว่าเพิ่งมา
อืม ไปเอามาจากไหน
ผม
ฮะ
ไปเกี่ยวมาจากไหน
ไปเกี่ยวมาจากไหนดวงวิญญาณที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คุณต้องการอะไร
ปูต้องการให้ออกทั้งหมด
ออกทั้งหมด
ใช่
อ่ะลองบอกเขาสิออกไป
เขารู้อยู่แต่คือเขาบอกกูก็ออกไม่ได้กูออกไง
ออกไปได้ให้ไปออกตรงทางเข้า
อืมคุณเข้ามาไงอ่ะ
อืม
เออเขาบอกเขาออกไม่ได้
อ่ะผมถามเขาอย่างนี้นะก่อนที่คนเห็นผีจะสืบเรื่องนะผมเอาเรื่องของคุณปูก่อนอ่ะ
อือหือ
เขาเข้ามาไง
เขาบอกกูเข้าแล้วกูก็ออกไม่ได้แค่นั้นเขาไม่บอก
แล้วความรู้สึกของคุณอ่ะคุณเชื่อสามดวงวิญญาณนี้ไหม
เชื่อแบบไหนอะ
เชื่อว่าเขาไม่ได้มาทำร้ายหรืออะไรคุณ
ก็คืออยู่กับสองดวงวิญญาณก็คือแบบ ก็คือปกติ2 ปีแล้วอะ
อืม
มันก็คือกลายเป็นแบบว่าความเคยชินแต่ถามว่าให้เราเอาไว้ไหมเราไม่อยากเอาไว้
อ่ะแปลว่าคุณมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกสองคน ทำไมถึงไม่อยากเอาไว้
ความสงบเราไม่มี
ความสงบไม่มี
ตื่นมาเราก็ต้องได้ยินเสียงเขาแหละ
อ่า
เหมือนพี่ตื่นมาแบบจะสมองโล่งๆอะคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องแบบเนี้ยอะพอเราคิดว่าเอ้ยจะไปซักผ้าอ่ะมึงก็ไปทำสิมึงก็จะแบบคอยจะกับมันเออแล้วบางทีมันกลายเป็นทะเลาะแล้วแบบจนปวดปูไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วส่งผลอะไรกับตัวเรา
ส่งผลอะไร
ทั้งเรื่องการงานเซ็งไหมไม่อยากทำงานและเบื่อ
ส่ง ไม่ส่วนมากถ้าเรื่องการงานจะมีแบบว่าทะเลาะกับแฟนมากกว่าแล้วเขาก็จะให้กำลังใจแม้แต่ป้าป๊อปก็ให้กำลังใจ ค่ะแต่มันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้
ทำไมถึงคิดว่าอยู่ไม่ได้
พี่ผีกับคนอยู่ด้วยกันได้ไง
แต่คุณกำลังสนุกกับสิ่งตรงนี้อยู่นะ
โอ้
ก็ฟังดูแล้วจริงๆแล้วคือจริงๆคุณก็เดือดร้อนคือเพราะว่าเขาสร้างความรำคาญใจให้กับคุณ
ไม่เราต้องมัน หนูมองว่าเดือดร้อนกับรอบข้างด้วยหรือเปล่าหมายถึงรอบข้างคุณปูเอง
ก็เดือดร้อนสร้างความรำคาญใจให้กับคุณสร้างความหงุดหงิดให้กับแฟนของคุณว่าเฮ้ยอยู่ๆมึงมาคุยเรื่องนี้
แฟนไม่เชื่อทุกวันนี้อยู่2 ปีแฟนก็ยังไม่เชื่อ
คุณเห็นผู้หญิง
อืมเป็นผู้หญิงผมสั้นนะ
ผู้หญิงผมสั้น คุณฟังก่อนนะ นี่คือลักษณะที่เห็น คุณเห็นไหม
ตอนนี้ไม่เห็นเห็นติจู้มากกว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
เห็นตอนที่เดินไปขึ้นเดิน
เป็นผู้หญิงผมสั้นไหม
ไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงผมสั้นรู้แค่ว่าเป็นผู้หญิง
คุณเป็นใครผมถาม
หมายถึงว่าพี่ที่พี่ป๊อปเนี่ยเหรอ
ใช่ที่เขาเรียกว่าพี่ปอบเนี่ย
ไม่พูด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 เลย
ไม่พูดเขาเป็นผู้หญิงแก่ สาว วัยรุ่นวัยไหน
ก็มีอายุแหละแต่ไม่ได้แก่ขนาดแบบแก่เหงือกขนาดนั้นนะ
ใส่ชุดอะไร
คือจะบอกว่าชุดเหรอมันก็ดูไม่ใช่ชุดน่ะมัน
เป็นลักษณะซอมซ่อ
อืม
หลายๆคนก็จะงงว่าทำไมผีมาในลักษณะแบบนี้หมด
ก็ไม่ได้บุญไงเพราะถ้าได้บุญเขาก็จะไม่อยู่แบบนี้
ก็ไม่ได้บุญ ไม่ยอมตอบนะพลอยสื่อสารได้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่นะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นก่อน อ่ะระหว่างนี้ ใครเห็นอะไรสามารถสื่อสารได้เลยนะครับ คุณน้องเห็นอะไรครับ
เมื่อกี้เห็นเป็นคนที่แบบว่าหลบอยู่ตรงนี้หลบอยู่ฝั่งนี้ อ่ะเจอตรงนี้อ่ะเหมือนเป็นผู้ชายนะเมื่อกี้แวบแรก
ผู้ชายลักษณะไงครับ
แต่ทำไมแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นดวงวิญญาณที่ดีทำไมต้องเข้าห้องน้ำหรือแอบอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
แอบ อืมแล้วอ่ะ
แบบนี้นะ
อืม
คือตอนนี้สิ่งที่เจอคือผู้ชาย
<laughs> ใช่แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกับพี่เขาแบบมีหนวดอ่ะ
แก่หรือยัง
มีอายุล่ะ
มีอายุ ใส่เสื้อถอดเสื้อหรือยังไง
ถอดเสื้อ
อืม
ผมสั้นผมยาวไม่มีผม
ก็มันรกรุงรังไปหมดอะพี่เจชอบ
จมูกเป็นไงจมูก
ไม่เห็นเลยเห็นแต่หนวดที่มีแบบไอ้นี่เยิ้มๆอ่ะแบบ
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นพลอยเห็นอะไรลูก
เห็นเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะ
พลอยอธิบายไม่ตรงกันก็ได้นะครับเอาตามที่เรารู้สึกที่เห็น
หนูไม่ได้เห็นในห้องน้ำค่ะหนูเห็นตรงทางขึ้นบันไดอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ
อยู่ตรงบันไดอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นไงครับ
ก็ไม่ได้ใส่เสื้อกับกางเกงขาสั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เห็นว่ามีหนวดรกรุงรังอะไรเพราะยังไม่ได้เห็นหน้าค่ะ
อ่าฮะ โอเคพ่อขุนที่คุณว่าลักษณะเป็นไง
พ่อคุณอยู่ตรงนี้ครับเขาไม่ได้ออกไป
เขาอยู่ในร่าง
ใช่เขาไม่ได้ออกไปข้างนอก
ถ้างั้นผมถามพ่อขุนที่อยู่ในร่างคุณแล้วกัน
อือฮึ
ผู้ชายที่เขาว่าเป็นใคร
เดี๋ยวปิดกล้องค่อยเล่าได้ป่ะ
อะไรนะครับ
ปิดกล้องค่อยเล่าได้ไหม
ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ แต่มีผู้ชายลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาต อันนี้ผมจะไม่ออกอากาศนะแต่ผมจะขอฟังจาก คุณปูว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะว่ามา เอาละครับผมรู้แล้วว่า
มาจากไหน
มาจากไหนเป็นใครซึ่งมีตัวตนจริง
ครับ
ที่คุณปูพูดแต่คุณปูไม่สามารถพูดออกอากาศได้เพราะว่า
บอกได้
มีบางสิ่งบางอย่างที่พูดไม่ได้จริงสิ่งที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ยคือเป็นดวงวิญญาณหนึ่งซึ่งคุณปูเนี่ยยืนยันว่ามีดวงวิญญาณนี้อยู่แต่ไม่สามารถ พูดได้
อันนี้หนูนอกเรื่องได้ไหม อันนี้นอกเรื่องได้ไหม ด้วยความที่ไม่เจอกงนานว่ะ กงก็เล่นอยู่ กงว่าปวดคอหันตามอยู่
เหรอ ไหน
อ่ะค่ะ
กงมาด้วยเหรอ นี่หนูต้องบอกให้กงถอยก่อนเพราะว่า
หนูอะลักษณะตัวเองเดี๋ยวก็ยืนดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี
เดี๋ยวผีก็จะหนีหมด
แล้ว
อือหือ
ด้วยความไม่ได้เจอกันนานเหมือนคนอะไรอย่างเงี้ย
คนคุ้นเคย
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น3คุณออฟกับน้องพลอยขึ้นไปก่อน
เหมือนก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่เหมือนเขาก็หนีขึ้นเรื่อยๆนะพี่เจ
ชั้น 3ห้องนี้เป็นห้องใครครับคุณรู้สึกถึงข้างบนนะ อ่ะโอเคอ่ะเชิญเข้าห้องนี้กันครับ คุณเห็นอะไรครับ คุณเห็นอะไรบ้างครับคุณอ๊อฟเอาสิ่งที่อยู่ในห้องก่อน
หนึ่งเลยที่เข้ามารู้สึกตอนแรกคือรู้สึกเหมือน ห้องเนี้ยมันต้องเคยทำพิธีหรืออะไรมาก่อนอย่างหนึ่งอาจจะเป็นปลาลำ
เป็นห้องที่เคยทำพิธี
ใดๆไม่รู้ในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีการทำอะไรไหม